สวัสดีครับนะครับ มาเปลี่ยนมอเตอร์คือปั่นแห้งนะครับนี่นะ ตัวนี้สั่งมาจากโรงงานนะครับ คาปาตัวเดิม อยู่ที่แปดไมโครนะครับ ตัวเก่า หกไมโครนะครับหรือเจ็ดไมโครนะ เมื่อวานนี้เองนะครับ คาปาตัวนี้จะเจ็ดไมโคร ตัวนี้ตัวเก่าเจ็ดไมโครนะครับเป็นมอเตอร์ ตัวเก่านะครับ ตัวนี้เลยนะ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ อืม อืมมอเตอร์ตัวเก่านะครับอาการก็คือนะครับมีเสียงคางแต่ไม่หมุนนะครับ จับดูแล้วนะครับ ใช้มือหมุนนะครับมันไม่ลื่นนะครับน่าจะเป็นที่ลูกปืนแตกนะ อาการก็คือมีเสียงคางมอเตอร์ไม่หมุน เปลี่ยนแคปแล้วก็นะครับไม่หายนะครับวิธีการเช็คโดยการนะครับ สลับ นะว่าแคปเสียหรือไม่นะครับเราก็นะครับสับระหว่างนะครับตรงนี้เองนะครับ สับตรงนี้เข้ามาตรงนี้ก็คือสับสลับไมโครกันนะครับ คือลองดูว่านะครับถ้ามันใช้ได้ก็คือมันหมุน แต่ถ้าใช้ไม่ได้นะครับ ก็แสดงว่าเป็นที่มอเตอร์แต่ถ้าสับแล้วนะครับมอเตอร์หมุนออกตัวได้ดีนะครับก็คือแคปเสียนะครับวิธีการโดยเช็คโดยไม่ต้องนะครับใช้เครื่องมืออะไรเลยนะ วิธีการง่ายๆนะครับก็คือสลับเอานะครับสลับขาตรงนี้เขาก็เขียนบอกว่านะครับ เจ็ดไมโครฟารัดนะครับตรงนี้นะครับเจ็ดไมโครฟารัดจะมีนะครับ ตามสีที่บอกนะครับ มีสีเหลืองนะครับ กับ สีน้ำเงินนะครับตรงนี้เองนะครับ เราสับมาใส่ ตามสีเลยนะครับก็คือ นะครับสลับของสิบสี่มาใส่เจ็ดนะครับสลับสาสลับขาทีละข้างนะครับ ถ้าสลับแล้วนะครับมอเตอร์ยังมีเสียงค้างอยู่นะครับก็แสดงว่ามอเตอร์เสียนะครับเป็นวิธีการนะครับเช็คว่าคาปาเสียหรือไม่นะครับโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือ ใช้ความสามารถเอาเลยนะครับวิธีง่ายๆนะครับแต่สลับแล้วมันไม่หมุนก็คงต้องเป็นที่ มอเตอร์นะครับตัวนี้เป็นมอเตอร์ปั่นแห้งนะครับ เครื่องซักผ้ารุ่น นะครับสิบสามกิโลนะครับของ แอล จี นะครับเนาะนะครับ ประมาณนั้นแหละครับ วิธีการแล้ววันนี้เขามาเปลี่ยนนะครับซื้อมอเตอร์ตัวใหม่นะครับซื้อให้ตรงรุ่นนะครับจะได้ไม่ลำบากนะครับมันก็จะมีแจ็คมาให้นะครับเป็นของแท้นะครับเสียบเข้าไปก็ตามแจ็คเก่าเลยนะครับ แจ็คเก่าก็มีนะฮะเสียบตรงนี้เลยนะครับนี่แจ็คตรงนี้นะฮะซื้อตรงตามรุ่นเราก็จะได้ไม่ลำบากมาแปลงหรือว่า modify นะครับ ตรงนี้นะ ง่ายๆนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับตรงนี้นะฮะอืม เสียบเข้าไปตามแจ็คนี่แหละครับง่ายๆนะ ถ้าซื้อตรงรุ่นก็จะได้นะครับไม่ต้องมีการแปลงนะครับ ง่ายๆนะครับขันน็อตสามตัวข้างล่างนะครับแล้วก็ขัน นะครับตรงนี้จะเป็นนะครับมีจานเบรกด้วยนะครับ ขันจานเบรกออกนะครับแล้วก็ขันแกนมอเตอร์ออกนะครับก็ถอดออกแล้วก็ใส่คืน เหมือนเดิมนะครับ เหมือนจะง่ายเนาะนะครับ ข้อเสียของเครื่องซักผ้านะครับจะรื้อยากนะครับแต่ซ่อมง่ายเนาะนะครับ มาครับมาลองกันเลย มาครับมาลองกัน ให้ลองกับลอง ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถังซักก็ เสร็จแล้วครับเรียบร้อยสองถังนะครับใช้งานได้ปกติแล้ว